นี่เป็นสภาวะมือแล่มือดำจากการจับการบาย catalytic converter เครื่องยนต์ดีเซลค่ะ แล้วก็จะมาตอบคำถามนี้ด้วยนะ catalytic converter เครื่องยนต์ดีเซลนะคะ ปัญหาใหญ่ปัญหาหลักที่เรามักพบเจอก็คือว่าไส้กรองตัวเนี้ยตรงรูเล็กๆรูรังผึ้งตัวเนี้ยน่ะมักเกิดการอุดตันนะจากควันเสียไอเสียจากเขม่าต่างๆ ที่เครื่องยนต์เขาได้ปล่อยผ่านมาทางไส้กรองตัวเนี้ยไส้กรองตัวเนี้ยเขาได้ทำงานเป็นระยะเวลานานๆก็จะเกิดการอุดตันนะคะ เมื่อเกิดการอุดตันเนี่ยมันก็ต้องส่งผลกระทบไปถึงรถที่เราขับขี่แน่นอนค่ะ ผลกระทบก็จะมีดังเช่นนะเหยียบคันเร่งไม่ขึ้นออกตัวได้ช้าไปจนถึงกินน้ำมันกันเลยนะคะ เมื่อเกิดปัญหาดังกล่าวเนี่ยเราก็จะต้องนำรถของเราไปให้ช่างได้ดำเนินการแก้ไขเกี่ยวกับท่อไอเสียหรือว่าแคตตาลิติกใหม่ให้เรานะคะ ช่างจะดำเนินการแก้ไขอย่างไรก็แล้วแต่ความชำนาญของช่างนะคะ คลิปนี้กราบขอบพระคุณค่ะ